เสม็ดแดงเราอาการหนักลงอีกตอนนั้นว่าหนักแล้วไอ้ตรงแล้วพี่สาวก็ตัดใบแห้งทิ้งตรงยอดก็ยังมีแห้งเพิ่มไตเพิ่มอีกอ่ะ
แล้วที่ไปหาหมอเป็นไงฮะ
คือมันไปปรึกษาคนนึงคุยอยู่เขาหายไปจากเราเลยอ่ะไม่ตอบเลย
เขาไม่ยอมมาช่วย
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยหาอีกเจ้าหนึ่งเขาก็ปรากฏว่าเขา มาไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเขาอยู่เชียงใหม่ <laughs> แล้วเขาก็เลยแบบว่าเบื้องต้นอ่ะเขาดูเขาให้ส่งรูปอะไรไปให้ดูใช่ป่ะแล้วเขาก็เลยแนะนำมาหลายอย่าง หนึ่งก็คือการรดน้ำให้รดเป็นวันเว้นวันแทน
ตอนนี้เราเริ่มดำเนินการไปแล้ว
แล้วก็
พี่สามาตัดกิ่งแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวจะฉีดยา
กิ่งแห้งเนี่ยให้ต
เนี่ยมันแห้ง
ัดกิ่งแห้งออกทุกกิ่ง
วัน
แล้วก็
นั้นพี่สาตัดแล้วนะ
ใช่วันนี้มีอีก
ดูวันนี้สิแห้งเพิ่มอีกแล้วดูดิ
ใช่แห้งเพิ่มอีกแล้วเสร็จแล้วก็ให้ซื้อฮอร์โมนเร่งใบ มาพ่นให้ทั่วทุกกิ่งนะแล้วก็3ให้ เอ๊ะ3อ่ะ1 รดน้ำวันเว้นวัน2ตัดกิ่งแห้ง3พ่นฮอร์โมนเร่งรากเร่งใบ4ใส่ B1
ใส่ B1 B1 เร่งราก
ทุกอาทิตย์
แล้วก็ปุ๋ยไส้เดือน
5ใส่ปุ๋ยมูลขี้เดือนไส้เดือน3เดือนครั้ง
สาตัดกิ่งแห้งให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวจะฉีดยา
แล้วเขาบอกด้วยว่าเดี๋ยว1เดือนผ่านไปช่วยมาบอกผลเขาด้วยไอ้พ่นเนี่ยต้องพ่นทุกอาทิตย์เลยนะ
<laughs> ว่าตายแล้วอ่ะ ทั่วทิศเลยเหรอ กิ่งเนี้ยเขาร้อนเขียวอยู่เลยใช่ไหมสา
ใช่ เนี่ยเพิ่งเริ่มแห้งเนี่ยดูดิ
แล้วแม่ที่ถามเขาไหมว่าแล้วใบมันเป็นจุดๆเกี่ยวไหม
ก็ส่งไปให้เขาดูนะเขาไม่เห็นว่าอะไรเลยอ่ะ
หรอ
ใช่แต่เขาบอกว่าแสงอ่ะมันเป็นแสงกรองแบบเนี้ยมันคืออยู่อินดอร์อ่ะมันแสงก็ไม่ได้ว่าพอดีเพียงพอหรอกนะ
แต่มันอยู่มา3
ก็
ปีแล้วนะ
ทำได้แค่พยุงให้มันอยู่อ่ะแบบไม่สามารถให้มันงามแบบเขียวชอุ่มได้อ่ะ แต่ต้นนี้ตั้งแต่มาอยู่อ่ะก็ไม่เคยเขียวชอุ่มทั้งต้นนะ ใช่ป่ะ
มันเหรอเคยไหมสา
ใบมันก็น้อยๆอย่างเงี้ยแหละ
มันก็เคยงามอยู่นะ
มัน
สาตัดไปเดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ที่ซื้อมานะมีอะไรบ้างคุณแม่
พระเจ้าทำอะไรฮะ
มีปุ๋ยมีน้ำยาต่าง
เล่นรูดใบไม้
ๆนะชาช่วยแม่เก็บไปนะ ดูสิเสียดายมากเลยอ่ะ
อันนี้ถุงนี้นะคะก็คือปุ๋ยขี้ มูลไส้เดือน ใช่ไหม
แม่บอกใส่กี่โลนะ
เขาบอกว่าประมาณ1โล
ต้องใส่2 โลอ่ะ
1-2 โลเพราะว่าต้นมันใหญ่ก็ให้คลุมบริเวณตรงนั้นแล้วก็อันนี้คือ B1
อันนี้บ้านเรามีอยู่แล้วน้ำยาเร่งราก
B1 ใช่อันนี้ที่ซื้อมาอีกอันคืออะไรนะ
ฮอร์โมนแม่จะจับมันมีเลอะ
ฮอร์โมนจริงเหรอฮอร์โมนเร่งใบก็คือว่าจะต้องผสมตามที่เขาบอกแล้วก็ใช้ที่พ่นเนี่ยเป็นเหมือนที่ล้างรถอ่ะ เหมือนที่ล้างรถเลย อันนี้ก็ซื้อมาจาก Shopee นะคะ
แต่ว่านั้นประมาณ200ปืนน่ะ
เออมันถูกแล้วมันใช้ได้ป่ะไม่รู้
ถูกมากเลย ซึ่งไม่มีคู่มือวิธีการใช้เลยทั้งสิ้น
อ้าวแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ดับอันนี้คู่มือของ
ที่มัน
<laughs> แล้วดูคู่มือของฮอร์โมนสิคู่มือฮอร์โมนเป็นไอ้นี่เลยอ่ะวิทยานิพนธ์อ่ะหนามากอ่ะ
เดี๋ยวนะ เป็น <laughs> มาเป็นปึกเลยอ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดคุณจะปลูกลำไยคุณจะปลูกทุเรียนคุณจะปลูกมะม่วงใช้ยังไงเร่งดอกเร่งอะไร
อ๋อมาเป็น อ่านศึกษายัง
มันไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับของเราเลย
อ๋อไม่เกี่ยวกับเราโอเค
แต่ไอเนี้ยซับซ้อนมากแต่ไม่มีคู่มือนี่เดาเอานะ
แล้วก็ เออ เดาเอา
เนี่ยเดาเอาว่ามันน่าจะเอาปลายด้านนู้นไปจุ่มในน้ำนะแล้วฉีดได้เลยปะ
ใช่ใช่น่าจะอย่างนั้น
น่าเป็นอย่างนั้นนะ
น่าจะมีกระป๋องทีนี้ผสมยังไงรู้ป่ะ
แต่มันมีนี่ด้วยนะมันมีนี่ด้วยนะ อันนี้ใส่ที่ปากกระป๋องปากปืน
ฮะ อย่างเงี้ยเหรอ
สำหรับ ไอ้นี่ไงผสมโฟมล้างรถน่ะแต่เราไม่ใช้
อ๋อโอเค
หรือจะน้ำยาใส่นี่เราก็ไม่รู้ไม่ต้องหรอกมาเก็บ
ไม่ต้องหรอกมั้งผสมเพราะว่าน้ำฮอร์โมนนั่งผสมน้ำอยู่แล้วใช่ไหม ส่วน B1 นี่ก็ใช้เรื่อยๆอยู่ปกติ B1 เราใส่แบบหลายๆเดือนครั้งใช่ป่ะแต่เนี้ยเขาบอกให้ใส่ทุกอาทิตย์
ตอนนี้ใส่โทษทิศ พระเอกมาแล้วไปดูซิพระเอกเรา
เออ พี่โชค
ไปดูพระเอกเรา พี่โชคมาช่วยแล้ว โอ้ยพี่โชคตัวสูงขึ้นเยอะเลยดูสิครับพี่โชค เฮ้ยพี่โชคใส่เสื้อ ฮะ ไม่ปวด นี่ใส่เสื้อพี่พิมพ์ด้วย โอ้ยพี่โชคไปเอากระชอนมาช้อนใบไม้ดีกว่าครับ น่ากระชอนสีดำของอากง
ชอนจ้ะ
ช้อนใบไม้เดี๋ยวมันจม
ไว้มันตกไปแล้ว
ใช่ใช่ ช้อนใบไม้ขึ้นมาครับเนื้อชาวยืดเป็นไหม
ไม่เป็น
เฮ้ย <laughs> หนูเททิ้งไหม ตักขึ้นมาระวังตกน้ำนะนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่า หนูเรียนว่ายน้ำ
ฮะแล้วหนูว่ายเป็นแล้วเหรอ
ว่ายเป็นจ้า
นี่ตัดกิ่งแห้งเรียบร้อยแล้วต่อไปจะใส่ปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยพี่สามาโรย เอา2 โลก่อน โรยรอบโคนต้นคือมูลไส้เดือนนะฮะถุงละโล พี่สาโรยไปทั่ว นะชานี่อื้อไส้เดือนลูก อื้อไส้เดือน เนี่ยเขาเป็นอื้อไส้เดือน เสร็จแล้วก็ราดด้วยปุ๋ย B1 อ่ะนี่คือ B1 ปกติสาใช้อัตราส่วนเท่าไหร่อ่ะ7 ช้อนน้ำ1 ถังใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปสาราดทุกอาทิตย์เลยนะ อาทิตย์ละเนี่ย ก็ราดไปที่โคนต้น
อันนี้ B1 ใช่ไหม
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะถ้าปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่ใส่ทุกอะไรครับ
3 เดือน
3 เดือนที
ใช่
ต่อไปอันนี้ครึ่งฝาทองนี้สาเปิดมาครึ่งฝาต่อน้ำ1ถัง อันนี้เป็นฮอร์โมน
ฮอร์โมนเร่งใบเขาบอกให้ฉีดทุกกิ่งเลย กิ่งที่มีใบอยู่แล้วก็ฉีดนะฉีดทุกกิ่งฮะ
ลงไม่เป็นไรมันเป็นฮอร์โมนมันไม่เป็นยาฆ่าแมลงนี่ใช่ไหม
แต่ก็ห้ามเข้ากระเด็นเข้าหน้าเข้าปากเข้าปากอ่ะ
นชชาโชว์ไปเข้าไปอยู่ข้างในก่อนลูกมา อันนี้คือปืนพ่น
อ๋อไอ้ก้อนทั้งก้อนเนี้ยคือแบต
ที่เรา เนี่ยใส่แบบที่เราซื้อมา
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยป้าเดาไม่รู้นะอันนี้ได้จุ่มในถังน้ำยาฮอร์โมนเรา
แล้วก็ฉีดอัดไป
แต่เราทดสอบโดยการนี้ก่อนนะจุ่มในสระว่ายน้ำนะ
เพราะว่าดูความแรงมันก่อนเพราะเขาบอกว่าอันนี้คือ แล้ววันอย่าหันไปทางพี่สาสิ
ไม่ออกคุณแม่
เออ
อ๋อนี่ไง
เอาออกแล้วมันปั๊มอยู่ มันทำให้กระจายได้ไหมทำไมมันเป็นเส้นตรงปี๊ดเลยอ่ะ
กระจายไหม
ไม่เป็นเส้นตรงมาก มันไม่เห็นเราเข้าใจว่าควรฉีดเป็นฝอยป่ะหรือว่าฉีดอย่างนี้แหละเขาบอกว่าที่ฉีดล้างรถอันนี้ป่ะ
แรงไหม ไม่กล้า ฉีดทุกกิ่ง
แล้วเหรอคะ เมื่อกี้เพิ่งไปอ่าน
แล้วเดี๋ยวทำไมแม่ไม่ออกไปคะ
มันร้อน <laughs> เมื่อกี้ไปอ่านที่รายละเอียดที่เขาเขียนบอกเรามาก็ให้สเปรย์ใบอาทิตย์ละครั้งนะฮอร์โมนเร่งใบอ่ะแต่ต้องทำก่อน8 โมงเช้า
อ้าวนี่ตอนนี้ตอนว่า
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องของวันอาทิตย์ในการสังเคราะห์แสงอะไรอย่างงี้เปล่า
อ๋อถ้าเกิดฉีดกลางคืนเนี่ยมันอาจจะเป็นเชื้อราไง
เหรอ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันไม่มีแสงมาทำให้แห้งไง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอา8 โมงเช้าใหม่
หรือไม่ครั้งนี้ก็อาจจะเฉาตายไปเลยก็ได้
ขอโทษนะให้รดน้ำตอนเช้าห้ามรดตอนนี้แต่ตรงนี้แสงก็ไม่ถึงอยู่แล้ว ตรงใต้บันไดอะแต่ว่าแสงมันก็ลงมาตรงกลางแรงๆเหมือนกันนะเวลาแดดเปรี้ยงๆตอนเช้า อ่ะโอเคลากันไปก่อน